ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ครับขณะนี้นะครับ
ทางสาธารณสุขของทางเทศบาล
Quick Win ที่เราได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาสามเดือนเนี่ยนะครับ
นะครับ ก็เป็น
เราได้ดำเนินการมา
นิมิตหมายที่ดีนะครับ
แยก
อย่างน้อยๆนะครับเจ้าหน้าที่
นะครับคัดผู้เสพออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นะครับจะได้มีกำลังใจ
แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ
ทำ
ก็ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเลิก
และได้รับรับกำลังใจนะครับจากในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชน
นะครับห้าสิบคน นะครับจากสองร้อยหนึ่งคน Quick Win ในเรื่องของจิตเวชเราก็ได้แยกออกมาทั้งหมดแล้ว
นะครับและในส่วนของผู้บำบัด ที่เข้ามาร่วมกับโครงการของเรานะครับ
นะครับในในส่วนของชุมชนหมู่บ้านนี้ยั่งยืน
ซึ่งโครงการของเรานะครับเราไม่สามารถที่จะโกหกประชาชนได้
สิบสี่ชุมชน นะครับได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นะครับ โกหกในส่วนของ สื่อมวลชนได้นะครับ
ท่านรักษาการ
เราทำเราทำจริงๆนะครับผม
ผบตรตลอดจนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เราไม่สามารถตอบได้ว่าจำนวนผู้ที่เข้ารับการบำบัด
ได้กำชับให้ผม ดูแลญาติพี่น้องให้ดี นะครับขณะเดียวกันมาตรการในการดำเนินการนั้น
นะครับผม จำนวนสองร้อยหนึ่งนายนะครับที่เราตั้งแต่เราเริ่มดำเนิน
ผมกับท่านรองธงลบซึ่งรับผิดชอบด้านนี้นะครับก็ได้
ดำเนินโครงการของเรามานะครับ
ค้นหาและได้นำเราใช้ยุทธวิธีคือ
จำนวนสองร้อยคนเนี่ยสองร้อยหนึ่งคนเนี่ย
เอาผู้ เสพที่กลับใจแล้วเลิกได้ผมแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยนายเวร
นะครับจะผ่านการบำบัดทั้งหมด มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน
เพื่อให้ผู้ช่วยนายเวรตัวเนี้ย
นะครับ
นะครับลงกลับไปดูแล
แล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เข้ามาร่วมในกระบวนการบำบัดของเรา
ในชุมชนเขาเพราะหลังจากที่ส่งต่อไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้หยุดเรายังเดินต่อนะครับและขณะนี้ผมได้ทำเครือข่ายไว้นะครับเป็นสมุด
และ เราได้ ทำการจับกุม
เป็นเป็นไดอารี่นะครับเหมือนกับเป็นหนังสือรุ่น
นะครับ วันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า
เพื่อที่มีเบอร์โทรนะครับมีประกอบไปด้วยผู้นำชุมชน
ไม่มีนะครับไม่ให้กลับเข้ามาด้วยยาเสพติด
หลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นฐานข้อมูลให้กับผม
นะครับ ไม่สามารถที่จะลบล้างได้
และขณะเดียวกันนะครับ
ในการมีพฤติกรรมที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้
อ่างทองเราได้ทำกล้องระบบเอไอ นะครับซึ่งได้นำพวกนี้ไปอยู่ในฐานข้อมูลหมดแล้วหมายความว่าอะไร
นะครับ อันนี้ก็เห็นได้ว่าเราก็จับกุมดำเนินคดีนะครับก็ซื้อจำหน่ายนะครับก็จำนวน
นะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อปีใหม่หรือสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ
สองคดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของจำหน่ายครอบครอง
พวกนี้ถ้าขี่ออกไปปุ๊บถ้าเป็นผู้เสพ
นะครับผมก็
กล้องมันจะเตือนเลยที่ที่หน้าอกของตำรวจเรา
จำนวน สามคดีนะครับ
นะครับพอมีอย่างนี้ตูมปุ๊บเนี่ย
ซึ่งในการปฏิบัติเหล่านี้นะครับผมนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ
รู้เขารู้เราแล้วก็ตรวจค้น นะครับ สุดท้ายก็ได้เจอยาเสพติด นะครับเจอยาเสพติดก็ต้องถูกดำเนินคดี
จากสำนักงานปปสนะครับวันนี้นะครับก็ได้มีตัวแทนนะครับ
ถ้ามันเกิดจากนั้นไป ครับ
ครับ
ท่านผอปปส
อยากท่านได้ฝากถึงกลุ่มเป้าหมายต่อไปครับ
นะครับก็เดินทางมา
อยากให้ข้อมูลการเข้าถึงโครงการอันนี้ของท่านต่อไปในอ่างทองครับ
ร่วมกับเรานะครับ
เป้าหมายต่อไปนะครับความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้นั้นคือเราเราเมื่อเราให้โอกาสเขาแล้ว
นะครับก็คือ ทางคุณธีรพันธ์นะครับกาญจนประดิษฐ์นะครับท่านก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีปิด
สิ่งหนึ่งที่เขาอยู่เขาต้องอยู่ดำรงชีวิตตัวเองได้ ขณะขณะนี้ผมได้ร่วมกับภาคเอกชน
นะครับการดำเนินงานจากโครงการชุมชนยั่งยืน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ร่วมกับแรงงานสั่งแรงงานลงมาช่วยกัน
นะครับ
ในการที่จะฝึกวิชาชีพนะครับขณะนี้เนี่ยผมเซอร์เวย์แล้วทั้งหมด
ก็ จะเห็นได้ว่านะครับการที่เราจะร่วมใจกันที่กับ
มีความต้องการจะทำอาชีพอะไรบอกมาหมดแล้วครับเรามีฐานข้อมูลบางคนก็เป็นช่างก่ออิฐบางคนก็เป็นช่างปูกระเบื้อง
ปลัดกระทรวงที่ทางชุมชน ครับเริ่มจาก ที่ผมได้กล่าวไปไว้นะครับว่า
นะครับบางคนก็อยากจะทำเอ่อเป็นแม่บ้าน
ยาเสพติดนะครับตำรวจเราทำอะไรไม่ได้นะครับเราไม่สามารถที่จะทำได้เลย
นะครับเราจัดหางานให้ทำ นะครับแต่ว่าจะต้องไปฝึกกับเราก่อนฝึกวิชาชีพอย่างน้อยหนึ่งเดือนไปเข้าค่าย
ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือ จาก ภาคีเครือข่ายนะครับและภาคส่วนราชการ
เมื่อเข้าค่ายแล้วเราแยกนะครับซึ่งขณะนี้เรากำลังวางโปรแกรมต่อที่จะฝึกอาชีพ
ในส่วนของฝ่ายปกครอง ในส่วน
แล้วเอางานให้ทำ
นะครับในส่วนของฝ่าย
แล้วก็ประสานกับเอกชนอย่างเช่นล้วนก่อสร้างอย่างเงี้ย
ในส่วนของเทศบาล ภาคเอกชนและที่สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของ
ทางคุณธเนศที่เป็นประธานกตตลเขาก็บอกว่าเขายินดีจะรับเลยถ้ามีแรงงานอย่างเงี้ยเขารับหมด
พี่น้องนะครับในชุมชนจำนวน สิบสี่ชุมชน
นะครับ ก็เป็นเปิดโอกาสให้เขาได้กลับมาเป็น
และ พี่น้องนะครับที่ทำหน้าที่
คนดีของสังคม
อยู่ในชุด
ครับ
อา
ปัจจุบันชื่อวชิตาทุตสำราญนะคะทำงานอยู่โรงพยาบาลอ่างทองนะคะ ก็ทำงานอยู่ห้องผ่าตัด แล้วก็ตอนนี้ได้ครับเลือกมาเป็น ประธานชุมชนของวัดต้นสนค่ะ ก็มีโครงการโครงการบำบัดยั่งยืนยาเสพติดเข้ามา ครั้งแรกที่ ท่านสารวัตรวิรัตติดต่อเข้ามานะคะ ก็ทีแรกก็กังวลใจ เพราะว่ากลัวบอกตรงๆเลยนะคะ ว่ากลัว เพราะว่าเราต้องมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันอันตราย หลานหลานพี่น้องก็เตือนว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับโครงการอย่างนี้ กลัวว่าจะเกิดอันตราย ทีนี้เรามาคิดดูแล้วว่าถ้าเรากลัวทุกคนกลัวนะคะ โครงการดีๆแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น เราก็ไม่สามารถคืนคนดีให้กับสังคมได้นะคะ วันแรกที่สารวัตรวิรัตลงปุ๊บก็ได้ผลงานเลยค่ะ ได้ไปของเรื่องยาเสพติดไปช่วยกัน เพราะพอดีในซอยมีคนเสพยาเสพติดกำลังอยู่ในขั้นคลุ้มคลั่ง สารวัตรวิรัตก็เข้าไปช่วย แล้วก็ เอาไปบำบัดไปบำบัด แล้วตอนนี้กลับมามีความสุขมากเลย คือทีแรกเนี่ยแม่เขามาปรึกษาว่าจะฆ่าตัวตาย หรือจะฆ่ากันไปทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ เพราะว่าเครียดมาก ลูกติดยาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เลย พอดีท่านสารวัตรวิรัตมีโครงการแบบนี้เข้ามา ก็สามารถช่วยเด็กคนนี้ให้คืนสู่สังคมได้ ตอนนี้แม่เขามีความสุข ลูกมีความสุข ทุกคนในซอยมีความสุข คือโครงการแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีความสุขเฉพาะคนที่เสพนะคะ คือครอบครัวเนี่ยกลับมายิ้มได้ คนในซอยในสังคมก็อยู่อย่างมีความสุขโดยไม่หวาดระแวง ก็ชื่นชมโครงการนี้มากๆนะคะ ก็อยากจะให้โครงการนี้สานต่อไป ถึงวันนี้เราจะปิดโครงการนะคะ แต่โครงการนี้ก็ยังสานต่อไปนะคะ ก็ขอให้ผู้นำชุมชนทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อย่าท้อนะคะ เราทำดี เราทำดี แต่บางทีเราก็ทำแบบ เนียนๆหน่อย ก็ไม่ต้องไปออกหน้าออกตามากนะคะ เพราะบางทีเราก็กลัวตัวเรา แล้วก็ค่อยๆทำไป ก็ให้ความร่วมมือกับภาคราชการนะคะ ก็ขอบคุณมากทุกหน่วยงานจริงๆ ขอบคุณท่านสารวัตร ขอบคุณท่านนายกเตือนใจนะคะ ที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา คิดว่าโครงการนี้จะสานต่อไปได้ ก็โดยพวกเราเนี่ยแหละช่วยกันนะคะ แล้วลูกหลานเราก็จะกลับมาคืนสู่สังคม และที่อยากจะฝากท่านผู้การไว้เรื่องหนึ่งก็เพราะ เรื่องของรอยสักนอกร่มผ้าค่ะ คือรอยสักนอกร่มผ้ามันเป็นปัญหาสำหรับคนที่เขาออกมาใช้ชีวิตในสังคม เขาไม่สามารถไปเข้าทำงานได้ เพราะมันมีปัญหาเรื่องรอยสักนอกร่มผ้า จริงๆแล้วเขาก็กะตัวเป็นคนดีแล้วนะ แต่บางทีสังคมก็ไม่ได้ให้โอกาสเขามากนะ บางสถานที่ก็ไม่รับ เพราะเห็นว่าเออมีรอยสักมีอะไรมีคนติดยามานะ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ค่ะว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไง ระวัง ลบ
ได้ในเลเซอร์
ลบได้เลย ค่ะ ก็อยากจะฝากให้
ฝากการไปท่านกระทรวงสาธารณสุขครับลบให้ฟรีลบให้ฟรี
ว่าไม่ฟรี
อ่า
ค่ะก็บางทีเขามาปรึกษาว่าไปสมัครงานแล้วมีปัญหาเรื่องรอยสัก
ลดเลยครับลดเลยครับ
ค่ะ พอดีค่าค่าใช้จ่ายฟรีเหรอคะ
ฟรีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ในนามกรรมการชุมชนชัยนำพัฒนาและอสมชุมชนชัยนำพัฒนานางวิภาสินีแก้วช่วงค่ะ ตอนแรกนะคะอย่างที่พูดอย่างที่น้องเขาพูดมาว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นกับโครงการนี้แต่เราเคยทำโครงการยาเสพติดมาแล้วก็บอกกับท่านสารวัตรว่าเรายินดีให้ความร่วมมือนะคะเกี่ยวกับเรื่องการสแกนเอ็กซเรย์คนในชุมชนซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าชุมชนไหน พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงเราก็จะแนะนำท่านไปแล้วก็เจอจริงๆค่ะ เจอว่ามีทั้ง ผู้เสพ ผู้กำลังจะเสพและผู้ขายแต่เราเจ็บจับผู้ขายไม่ได้นะคะเข้าไปตัวก่อนแล้วก็ผู้ป่วยจิตเวชเกี่ยวกับการเสพยา โครงการนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งคือสามารถส่งต่อให้ไปบำบัดฟื้นฟูเพื่อให้มีชีวิตกลับมาใช้ชีวิตได้กับคนในชุมชนและกับสังคมที่เขายินดีต้อนรับเราโดยที่ไม่มีประวัติเพราะฉะนั้นชุมชนนี้ทุกคนพี่น้องที่อยู่ที่นี่ต้องมีความรู้สึกว่าเป็นชุมชนที่ดีใช่ไหมคะ ค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ดีท่านจะร่วมมือได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้น
บำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดสูงสุดหนึ่งร้อยตำบลตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลควิกวิน ของสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองในวันนี้ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระสำคัญของชาติซึ่งส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชนและศักยภาพการพัฒนาของประเทศในอนาคต เป็นปัญหาที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนซึ่งมีผู้ที่ติดยาเสพติดอาศัยอยู่จะมีปัญหามากกว่าในทุกระดับก็จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ต้องช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดให้ได้รับการบำบัดรักษาและอยู่ในหมู่บ้านชุมชนอย่างสงบสุขต่อเนื่องอันจะนำไปสู่การเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแบบยั่งยืน ผมต้องกราบขอบพระคุณชุดปฏิบัติการชุมชนบำบัดยั่งยืนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเทศบาลเมืองอ่างทองท่านผู้นำชุมชนตลาดตำบลตลาดหลวงที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุดหนึ่งร้อยตำบลตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลควิกวินสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองและขอส่งมอบพื้นที่ให้กับ ผู้นำชุมชนได้ดำเนินการในการขับเคลื่อนต่อจากชุดปฏิบัติการเพื่อให้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหายาเสพติดและให้การทำรงสถานะของการปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนในชุมชนตลอดไปขอขอบคุณทุกท่านครับ